สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับวันนี้ครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาอาบน้ำให้กับขุนแผนครับผม การอาบน้ำครั้งแรกครับผม อาบไหมอาบน้ำไหมผมไม่รู้ว่ามันจะอาบหรือไม่อาบยังไงครับ เข้ามาคุณแผนมีขนมกินด้วยนี่มีขนมกินด้วย เอาให้ชิมก่อน เอา กลับมาแล้ว มา นี่ขนม ผมจะลองค่อยๆเปิดน้ำลงพื้นดูครับดูว่าขุนแผนจะตกใจไหมครับผมอุ่นๆหน่อยไม่เย็นชอบน้ำไหมขุนแผน เออชอบเล่นน้ำขุนแผนชอบเล่นน้ำ กินขนมไปด้วยขุนแผนก็จะได้ชอบการอาบน้ำนะ เป็นไง ตัวหงอยเลยตัวเล็กเลย ใส่แชมพูใส่แชมพู เออดีขุนแผนไม่ดิ้นนะผมหมาบางตัวที่อาบน้ำยากนะมันไม่ค่อยชอบอาบน้ำ เอ้ขุนแผนใกล้เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วขุนแผน เช็ดตัวเช็ดตัว ได้ได้ เออ แต่เราก็มีข่าวดีครับผมคือ ไอ จี ขุนแผนกลับมาแล้วครับเป็น ไอ จี อันแรกเลยที่สร้างนะครับกู้กลับมาได้แล้วครับผมชื่อ ไอ จี ขุนแผนคอกี้นะครับอันเดิม ยังไม่แห้งเลยขุนแผนไปไหน ตัวหอมขึ้นแล้วตัวหอมขึ้นแล้วนี่แหละครับก็คือการอาบน้ำครั้งแรกของน้องขุนแผนนะครับผมไม่ได้ทุลักทุเลมากครับเพราะขุนแผนหงอยนะครับตอนอาบน้ำตอนแรกแต่พออาบน้ำเสร็จเนี่ยเริ่มคึกแล้วครับเรื่อง ไอ จี ครับผมบอกแล้วครับขุนแผนฆ่าไม่ตายแบนสิบรอบผมก็จะสร้างใหม่สิบรอบแต่ตอนนี้ครับผมสามารถกู้ ไอ จี เดิมคืนมาได้แล้วครับผมคือ ไอ จี ขุนแผนคอกี้นะครับแต่ Facebook ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับขุนแผนคอกี้เหมือนกันรอดูว่าพัฒนาการของน้องขุนแผนจะเป็นยังไงครับน้อง